ต้นกระบากใหญ่ครับ ต้นกระบากนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติ ตากสินมหาราชนะครับอำเภอเมืองจังหวัด ตากนะฮะ เขาก็บอกว่าวัดโดยรอบ สิบหก เมตร สูง ห้าสิบ เมตรนะฮะ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผมดูแล้วก็ใหญ่จริงๆฮะ ไปดูใกล้ๆกัน นี่ฮะ โคนต้นนี่ ผมว่าน่าจะโอบประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ คนได้นะฮะ สูงขึ้นไปนะฮะ อย่างที่บอก ห้าสิบ เมตรได้ ต้นกระบากนี้มีอายุประมาณ เจ็ดร้อย ปีแล้วฮะ อ่านตามประวัติเลยนะฮะ ก็ อยู่ในบริเวณป่าดิบชื้นนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่อุทยานแห่งชาติตากสินจังหวัดตากนะฮะ สวยงามครับ แล้วก็ดู น่าทึ่งตื่นตา นะครับ ก็ต่อจากบริเวณต้นกระบากนี้ก็ยังไปน้ำตก อีกจุดหนึ่งได้ห่างจากนี้ประมาณ โลสามนะฮะ ก็แนะนำไว้ครับ อุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชนะฮะ
เอาไว้เอาวางไว้เอาวาง